เอา โอ้โห เอาจนได้ครับ เอาจนได้ จ้องเอาจนได้ฮะ ใส่ยังไม่ทันเสร็จเลยครับเพื่อนๆ เอาอีกแล้วครับ ต่อหน้าต่อตาเลย เดี๋ยว
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็พาเพื่อนๆ นะฮะ มาหาเลาะยามเบ็ดนะครับ ปักไว้ตั้งแต่ตอนเย็นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ
มาดูหลังนี้กัน ดูแล้วเหยื่อน่าจะไม่เหลือแล้วหรือเปล่าฮะ อ๋อ ยังอยู่ ยังอยู่ วันนี้มาคนเดียว เห็นหัวครับ เห็นหัว ไม่รู้ปลาอะไร ไอช่อนหรือเปล่าครับเนี่ย ไอช่อนนะ ไอช่อน แหม เจอละหนึ่งแต้มครับ เฮ้ย ไม่ดิ้นไม่เด้าเลย ว่าแล้วได้ยินเสียงโคคะ นี่ สีตัวกับสีน้ำคล้ายๆ กัน ตัวสวยครับ ประมาณ 2-3 ขีด ได้อยู่หนึ่งแต้มครับ แต้มแรกแหกหมาน เอาละครับเพื่อนๆ ได้ยินเสียงโคะคะ เฮ้ย หลุดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว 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 โอ้ ยังอยู่ครับ โอ้โห big size เลย big size เลยครับ งานนี้ โอ้โห เดี๋ยว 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 ลื่นฮะ ลื่น อุ้ย นู่นอีกครับ นู่นอีกหลัง เดี๋ยว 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 เพื่อนๆ นู่นอีกหลังฮะ สองหลังติดเลยงานนี้ เดี๋ยว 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 ค่อนข้างที่จะเบลอนิดนึงฮะ มาคนเดียว ดูครับ ไอช่อนตัวสวยๆ ตัวสวยๆ หนึ่งแต้ม โอ้โห ตัวยาวหัวใหญ่ โอ้ย ตัวนี้ อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไร เก็บไปก่อนครับ เก็บไปก่อน ตัวยาวหัวใหญ่ แหม <laughs> อีกตัวหนึ่งยังมี อ่ะ เรียวๆ ไปเลยแล้วกัน ปล่อยไว้ก่อนตัวนี้ มาทางนี้ฮะ มาทางนี้เลย โคะคะอยู่ทางนี้ ติดซ้อนกันเลยสองหลังครับ ตัวนี้เป็นไง ตัวนี้เป็นไง แม่ บ่อลอกใหม่ คลองลอกใหม่ หมานเหลือเกิน โอ้โห ไซส์สวยเหมือนกันครับ นี่ ตัวนี้โอเค ตัวนี้โอเค แม่ สามแต้มนะฮะ สามแต้มนะ เดี๋ยวเก็บ เดี๋ยวเก็บ โอ้โห หมานจริงๆ นี่ เดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับ ปลาช่อนตัวนี้ค่อนข้างที่จะพิการนะฮะ หัวใหญ่ ตัวเล็กนะครับ ตัวยาวมาก แม่ ถ้าสมบูรณ์แบบนี้น่าจะเป็นโลกว่าฮะ โอ้โห เสียดาย ไป ไปเลยหนู อย่ามากินอีกนะ กินอีกเดี๋ยวเอานะ อ่ะ เดี๋ยวใส่ไว้ใหม่ครับ เบ็ดหลังนี้ ใส่ยังไม่ทันเสร็จเลยครับเพื่อนๆ เอาอีกแล้วครับ ต่อหน้าต่อตาเลย เดี๋ยวเดินไปก่อน โอ้ย โคะคะ โคะคะอยู่นู่น เอา วันนี้กินกันให้สะบัน เอา หลุด โอ้ย หลุด หลุด โอ้ เขียดยังอยู่เฉยอะ โคโคโคเมื่อกี้ ผมเจอหนูครับ หนูฟุก หนูฟุก เห็นไหม เห็นไหม หนูฟุกครับ นี่ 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 หนูฟุกครับ เอาดีไหม คอผัดเลยเนี่ย คอผัดเลยเนี่ย เอาดีไหม เอาดีไหม ไม่มีอะไรมาด้วยดิ ไม่ทันมันนะฮะ ไปนู่นแล้ว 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 ปล่อยมันครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเอาปลา ไม่ได้มาเอาหนู ปล่อยมัน ไป เอาละครับ เอาละครับเพื่อนๆ เอาจนได้ครับ เอาจนได้ จ้องเอาจนได้ฮะ แม่ปลาช่อนบ่อนี้ดุจริงๆ โอ้โห ไอตัวที่กินแล้วหลุด ว้า มากินอีกครับ นี่ ตัวที่สี่ แต้มที่สาม แม่ เพราะว่าเราปล่อยตัวหนึ่ง ตัวสวยๆ ห้ามๆ ทั้งนั้นเลย มาคนเดียวไม่ค่อยถนัดครับ แม่ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอ้โห วันนี้เจออะไรแปลกๆ มากมายเลยทีเดียว ใส่เบ็ด 20 หลัง โอ้โห ฮะ ใส่ แม่ หนวบๆ ครับผม หนวบๆ ฮะ โอ้โห อีกแล้วครับเพื่อนๆ หัวโตอีกแล้ว แม่ปลาช่อนบ่อนี้เป็นยังไงกัน หัวโตอีกแล้วครับ โอ้โห วันนี้เจออะไรแต่แปลกๆ ดู ปล่อยครับ ไม่เอา โอ้โห เรียบร้อยครับ เรียบร้อย โห ตัวใหญ่เลย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ <laughs> เดี๋ยวนะเพื่อนๆ เอาอีกแล้ว ตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย ตัวที่ปล่อยไปหรือเปล่าเนี่ย หัวโต ไอหัวโตตัวเดียวกันแน่นอน ที่บอกว่าปล่อยไปแล้วอย่ามากินเบ็ดนะ โอ้โห แม่ ถ้ามึงไม่หัวโตนี่นะ กูจะเอาเลย อื้อหือ แสบจริงๆ ครับ ไอตัวนี้ โอ้ <laughs> นี่ครับ สรุปผลงานวันนี้นะครับ ก็ได้ปลาช่อน 3 ตัวนะครับ รวมที่กลับไม่ได้อีก 3 ตัว ไอหัวโตนะครับ โอ้โห เสียดายมาก ถ้าไม่หัวโตนี่น่าจะโตเป็นโลนะครับ ตัวใหญ่มากเลย ไอหัวโต ไอตัวนั้นน่าจะกินสองรอบนะครับ แม่ สุดยอดจริงๆ นะฮะ ไม่เป็นไรครับผม ยังไงก็พอได้ต้มนะครับ เดี๋ยวยังไงมาลุ้นกันพรุ่งนี้เช้าอีกทีนะครับ ว่าจะหมานหรือเปล่าครับ ไป ครับ หลังจากเมื่อคืนนะครับ ที่ได้ปลาช่อนไป 3 ตัวนะครับ เดี๋ยววันนี้ตอนเช้า เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะฮะ ว่าจะมีตัวกินหรือเปล่า ไป น่าจะมีการกินเกิดขึ้นครับ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า อ้าว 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 โอ้โห โอ้โห หลังแรกก็แหกหมานซะแล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห แม่ว่าแล้วมันไม่ดิ้นฮะนี่ไอช่อนตัวอ้วนเลยหนึ่งแต้มครับเช้านี้ไป เพื่อนๆเบ็ดตรงนี้หายครับ ไม่รู้ว่าไปไหนฮะ ปลากินหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับผม โอ้โห ไอเราจำได้ว่าเราใส่ตรงนี้ แล้วมันหายไปไหน โอ้ดูครับหมายของเราคลองลอกใหม่ฮะ ไม่น่าจะตัวใหญ่กินนะ โอ้โหเสียดาย ฮัลโหล ฮัลโหล นี่อีกหนึ่งแต้มครับแต้มที่สอง หวานหวานไป เจอแล้วครับเจอแล้วฮะไม่รู้ว่าตัวใหญ่หรือเปล่าผมเห็นมันดิ้นแล้ว โอ้ไส้หามเลยไส้สวย โอ้ย ดูสิ เสียดายตัวนั้นมากเลยเบ็ดหาย แต่ที่สาม <laughs> นี่ครับเพื่อนๆผลงานเช้านี้นะครับก็ได้ปลาช่อน3ตัวนะฮะตัว อ้วนเลยนะครับเมื่อคืนได้ไป3ตัวเมื่อคืนติด6ตัวแต่ได้3ตัว ไปเจอหัวโตนะครับโอ้โห ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับบีบ้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ ถือว่าเอาบรรยากาศบ้านๆนะครับเนาะมาฝากเพื่อนๆให้รับชมกันนะครับ บรรยากาศการปักเบ็ดนะครับนึกถึงสมัยเด็กๆนะฮะนึกถึงบ้านนอกของเรานะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ หมอน แต่เครื่อง ใส่สวยๆอ้วนๆเลย